สำหรับพระพุทธรูปทรงเครื่องที่ประดิษฐานในพระอุโบสถ ของวัดพระธาตุจอมศีล ที่ท่านกำลังชมอยู่ในขณะนี้ก็ เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องเมืองพะเยา ประวัติความเป็นมานั้นเพราะว่าเมืองพะเยาเมื่อก่อนเนี่ยสมัย เจ้าเมืองผู้ครองเมืองพะเยา ท่านได้ เกิด ไม่สบายแล้วก็เมืองพะเยาก็ ยุบตัวลงจนเป็นกวานพะเยา แล้วก็มีพระองค์ท่านได้สุบินนิมิตหรือว่าทรงฝัน ว่ามีช้าง สามเสียน มีเทวดานั่งมาบนช้างสามเสียนแล้วก็มาเข้านิมิตว่าให้เจ้าเมืองเนี่ยสร้างพระทรงเครื่อง ประดิษฐ์ด้วยเพชรนิลจินดาของเจ้าเมืองอย่างเดียวนะแล้วก็ จะ พะเยานี้จะเจริญรุ่งเรืองในอนาคตวันข้างหน้า เสร็จแล้วก็เจ้าเมืองก็เลยเอาช่างตระกูล จากฟากกวานมาแกะสลักหินทราย แล้วก็ประดับด้วยเพชรนิลจินดาประดิษฐานไว้ ที่วัดหลวงราชสันฐานเนี่ยก็เลย เป็นสถานที่ประดิษฐ์พระพุทธรูปทรงเครื่องแล้วก็ประดับเพชรนิลจินดาของเจ้าเมืองพะเยา อยู่ต่อมาเนี่ยพระพุทธรูปองค์นี้ก็ได้สูญหาย ออกจากพะเยาไป พอสูญหายไปแล้วพี่น้องพระสงฆ์นิกรหรือชาวบ้านเนี่ย ได้ช่วยกัน สร้างพระพุทธรูปทรงเครื่องขึ้น ที่วัดหลวงราชสันฐานคือในตัวเมืองพะเยาขึ้นมาทดแทนในปัจจุบันพอดีอาตมาภาพหรือท่านพระครูก็เลยมาสร้างโบสถ์ตรงนี้ว่า ปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าโบสถ์ต่างๆสร้างพระพุทธรูป ส่วนมากก็จะเป็นเททองหล่อทอง บ้างเป็น วัสดุที่นำมา หลอม เป็นองค์พระก็เลยบอกว่า อยากจะทำเป็นพุทธรูปทรงเครื่อง ก็เลยขอให้อาจารย์พรศิลป์รัตนชูเดชนะท่านได้ออกแบบให้นะก็เลย ว่าทำเป็นปูนปั้นลักษณะทรงเครื่องของเมืองพะเยา ก็เลยได้มาสร้างองค์นี้ เสร็จแล้วก็ไม่มีเจ้าภาพนะไม่มีเจ้าภาพไม่มีศรัทธาเพราะว่างบประมาณนะมันใช้งบประมาณเยอะ ก็เลยเดินทางไปที่ประเทศอินเดีย แล้วก็ไปอธิษฐานที่ประเทศอินเดียว่ากลับมาเนี่ย ขอให้ผู้มีบุญญาบารมีได้มาเป็นเจ้าภาพช่วยสร้างโบสถ์หลังนี้และสร้างพระประธานองค์นี้ให้สำเร็จลุล่วง ในฐานะที่ว่าเราเป็น ลูกศิษย์ของพระตถาคตแล้วไปกราบสังเวชนียสถานทั้งสี่ที่ประเทศอินเดีย พอกลับมาได้ไม่นาน ก็มีเจ้าภาพ มารับเป็นเจ้าภาพก็คือท่านพลเอกเสรีพุกมาน ที่ปรึกษา อธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุมท่านก็มารับเป็นเจ้าภาพ สร้างพระพุทธรูปทรงเครื่องขึ้นนะก็เลยตั้งชื่อว่าพระพุทธรูปพุคยาภรณ์มณีศรีปทุมหน้าตัก5 เมตร5 เมตร ประมาณ5 เมตร20 เซนเนาะแล้วก็ความสูงนะ7 เมตรเศษนะ7 เมตรกว่าๆแล้วก็ประดับด้วย ด้านหัวเข่าด้านเข่าทั้งสองข้างเนี่ยประดับด้วย เทพนมนะจำนวน108 องค์แล้วก็ด้าน พระวรกายเนี่ยประดับด้วย พระพุทธรูปปางมารวิชัยปางสมาธิอีก108 องค์ แล้วก็เพชรนิลจินดานี่เราได้มาจากจังหวัดจันทบุรี ส่วนหนึ่งแล้วก็ไปได้มาจากมันดาเลย์แล้วก็ไปได้จากพม่าเอามาประดิษฐาน แล้วก็มีญาติโยมบริจาคหลายท่านหลายองค์นะฮะสำหรับพระพุทธรูปทรงเครื่ององค์นี้ ใครได้มากราบไหว้ เขาบอกว่าจะมีความอุดมสมบูรณ์ในด้าน โภคทรัพย์คือเพชรนิลจินดาอธิษฐานอะไรก็ตามความปรารถนานะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แล้วก็เป็นพระพุทธรูปที่ประดับด้วยเพชรนิลจินดาสวย ที่สุดแล้วก็ใหญ่ที่สุดในโลก
อันนี้เอาช่างที่ไหนก็ครับมาทำนะ
ช่างหลายสน กุดเชียงแสน เชียงใหม่ พะเยา ถูกไหมไหว เก่ง เจ็ดเหรียญแปดเหรียญอะไรอย่างเลย
งานถ่ายวิดีโอเนี่ยไปที่สำนักงานดูมันกำลังเดิน เดินกลับ เนี่ย
หมู่บ้าน นี่เนี่ย เจ้านี่ สาวกับคุณนะเจ้า เจ้านี่ ถูกได้หมด
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ